สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึง episode ที่ 6 แล้วนะคะ ก็คือเป็น episode ที่เกี่ยวข้องกับการเติมเต็มบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ที่ให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นบ้านที่เราเปิดมา แล้วก็แบบ ก็มีแต่ความว่างเปล่าเนาะ มีห้องนอนของแขก แล้วก็ห้องนอนหลัก มีห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็ ทุกอย่างว่างเปล่านะคะ วันแรกๆเราก็ต้องอยู่กับกล่อง กินบนกล่อง ทำงานบนกล่อง ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆนะคะ ทีนี้ก็มา อันนี้เป็นโหมดแบบ after นะคะ หลังจากที่เราไปอีเกียแล้วก็สั่งออนไลน์กันนะคะ ก็ มี ข้าวของได้นั่งกินข้าวบนโต๊ะ มี เครื่องครัวนะคะ แล้วก็มีเสบียงนะคะ ก็เขามี built-in นะคะ ก็เป็นตู้เสบียงเก็บ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ เอาไว้กินยามยากนะคะ มีหม้อหุงข้าว เริ่มซื้อจานชามนะคะ แล้วก็ ทีนี้ก็ที่นี่เขามีเครื่องล้างจานให้นะคะ ก็สบาย หน้าหนาวมือก็ไม่ต้องแข็งนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของพี่อาร์มนะคะ นี่ก็เป็นซีรีส์แมวของพี่อาร์มนะคะ ตั้งใจมาก ก็ อันนี้ก็จะเป็นถัดมานะคะ ห้องนอนของ ยังไม่ห้องนอน ห้องซักล้างนะคะ เราก็ ซื้อเครื่องซักผ้ามานะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นซื้อเครื่องอบผ้านะคะ ไว้ step ถัดไปมีเงินเยอะกว่านี้ก่อน อันนี้ก็เป็นห้องทำงาน ห้องตัดต่อคลิป ห้องหางานของเรานะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นแบบ built-in เนาะ จริงๆก็ตั้งใจที่จะเก็บเสื้อผ้าพับเสื้อผ้าเป็นแบบมารีคอนโดเนาะ ก็พยายามพับในแนวตั้งนะคะ เพื่อให้หยิบง่าย นะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกมาดูข้างนอกกันต่อ อันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมเนาะ สิ่งที่ใหญ่ที่สุดของห้องก็คือตู้เย็นนะคะ ตั้งใจจะแบบทำตู้เย็นให้เป็นแบบแม่บ้านเกาหลีนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนะคะ เดี๋ยวค่อยๆซื้อกันไปนะคะ แต่ ตอนนี้ก็มีเบียร์มากมายนะคะ ที่นี่ IPA อร่อยมากค่ะ มีหลายยี่ห้อ นี่ก็เป็นโซฟานะคะ ไว้นั่งดูทีวี ห้องน้ำนี่ก็เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ แล้วก็ทีนี้มากันต่อที่ห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ย ก็มีทีวี แล้วก็นี่ก็เป็น เตียงนอนจากอีเกียนะคะ ก็ประกอบกันเอาเองนะคะ ทีนี้ออกมาข้างนอกนะคะ อันนี้เครื่องดูดฝุ่นละ ก็ค่อนข้างเริ่มครบแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มอยู่ได้เนาะ ด้านนอกนะคะ ก็มีระเบียง ก็ต้องตากผ้าเนาะ เพราะยังไม่มีเครื่องอบผ้า แล้วก็ตอนนี้เริ่มร้อนขึ้นนะคะ ก็เริ่มเพาะเมล็ดแล้วก็ปลูกนะคะ พอดีซื้อต้นหอมมากินก็มาปักไว้นะคะ ได้กินต่ออีก อันนี้ก็เป็นพวกต้นไม้นะคะ ลองซื้อพวกบีทรูท พวก เม็ดพันธุ์ของที่นี่นะคะ อ๋อ ที่นี่มีหอยทากนะคะ ที่นี่เลี้ยงเอสคากอตไว้ สัตว์เลี้ยงค่ะ วันนี้ไม่อยู่บ้านไปทำงานค่ะ แล้วก็มีถังหมักนะคะ รวมไปถึง ก็มีอุปกรณ์ทำสวนอะไรเงี้ยค่ะ คือที่บ้านนะคะ จะอยู่ ตรงข้ามกับสวนสาธารณะเนาะ วันนี้อากาศแบบสดใสดีมากค่ะ มา เราก็มาเริ่มกันก่อนนะคะ ก็คือเนี่ยเป็น ของทั้งหมดที่สั่งมาจากอีเกียนะคะ เราก็ต้องมาประกอบกันเองค่ะ ก็ ค่อยๆทำไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็น ชั้นวางทีวีนะคะ ก็ ค่อยๆประกอบนะคะ แล้วก็วางนะคะ ทีนี้พี่อาร์มก็มาประกอบเตียงต่อนะคะ คือถ้าวันนี้ประกอบไม่เสร็จก็ต้องนอนพื้นกันต่อ ในขณะที่พี่อาร์มประกอบเตียงก็น้ำอบก็มา ประกอบเก้าอี้กันนะคะ เก้าอี้อีเกียก็ต้องขันน็อตกันนัวค่ะ ค่อยๆขันไปก็เสร็จนะคะ พอดีซื้อมา4ตัว ก็ เนี่ยแหละค่ะ ข้างหลังเนี่ยเต็มไปด้วยของ คือถ้าวันนี้ทำไม่เสร็จก็อยู่กันลำบากค่ะ ก็เลยค่อยๆทำ ประกอบกันตั้งแต่ 10 โมง ทำเสร็จก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะ แล้วก็ พอประกอบเสร็จนะคะ เดี๋ยว ค่อยๆไล่ดูทีละชิ้นนะคะ คือเราค่อยๆทำกันไป อย่างเตียงนี่พอประกอบเสร็จก็รวมร่างวางเบาะ ให้เรียบร้อย นะคะ จัดกันเอาเองค่ะ หนัก ก็ปูผ้าปูนะคะ ก็มีแบบ protection ปูผ้าเพื่อให้อุ่นด้วย แล้วก็แบบป้องกันไรฝุ่นเนาะ แล้วก็มีผ้าปู2ชั้น แล้วก็ ผ้าห่ม อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานพี่อาร์มนะคะ เป็นโต๊ะทำงานแบบ ปรับความสูงได้เนาะ คือพี่อาร์มทำงานไอที ส่วนห้องน้ำอบก็เต็มไปด้วยกล่อง ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน episode ถัดไปเนาะ คือการทิ้ง cardboard กล่องเนี่ย มันก็ต้องมีที่ทิ้ง เราก็ต้องไปเคลียร์กัน ใส่รถไปทิ้งที่เขาให้ทิ้งด้วยค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ก็มา น้ำอบก็มาประกอบโต๊ะกินข้าวกัน พี่อาร์มประกอบโต๊ะทำงานไป ต้องช่วยกันทำมาหากิน โต๊ะของอีเกียนี่ก็ไม่ยากนะคะ คืออ่านตามคู่มือแล้วก็ทำตามผู้หญิงแบบ บอบบางก็ทำได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็เป็นโซฟา ของอีเกียนะคะ งานหนักๆก็ให้พี่อาร์มประกอบไปค่ะ ส่วนเราก็ใส่ปลอกหมอน ใส่ปลอกทุกอย่าง งานผู้หญิงนะคะ สุดท้ายนะคะนี่ก็เนี่ยค่ะ ทั้งหมดที่ช่วยกันประกอบ แล้วก็จัดหากันมาก็ มาเติมเต็มห้องนะคะ ก็ปัจจุบันก็ อยู่ได้ค่ะ แล้วก็ ค่อยๆเติมเต็มกันไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามฉบับนี้ไว้ติดตาม โอกาสหน้าค่ะ